อะตอม นักแก้ปัญหา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่ออะตอม ซึ่งชอบเล่นซนและมีความคิดสร้างสรรค์ วันหนึ่งอะตอมพบว่ามีปัญหาใหญ่ในหมู่บ้าน นั่นคือแม่น้ำที่เคยใสสะอาดกลับเต็มไปด้วยขยะ ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถใช้น้ำจากแม่น้ำได้ อะตอม ตัดสินใจที่จะแก้ปัญหานี้โดยการวางแผนเป็นขั้นตอน เขาเริ่มต้นด้วยการสำรวจแม่น้ำและจดบันทึกประเภทของขยะที่พบ จากนั้นเขาจัดประชุมเพื่อนๆในหมู่บ้าน เพื่อระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีการแก้ไข อะตอม เสนอแผนขั้นที่หนึ่งคือให้ทุกบ้านในชุมชนช่วยกันแยกขยะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ขั้นต่อไปคือการสร้างถังขยะที่มีป้ายบอกชัดเจนในหมู่บ้าน เพื่อให้คนทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง สุดท้ายเมื่อทุกคนแยกขยะแล้ว อะตอมเสนอให้นำขยะแต่ละประเภทไปจัดการอย่างเหมาะสม เช่น รีไซเคิล ฝังกลบ หรือกำจัดอย่างปลอดภัย หลังจากนั้น แม่น้ำก็กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ชาวบ้านทุกคนรู้สึกภูมิใจและขอบคุณอะตอม ที่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน สร้างความสามัคคีและจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนอีกด้วย สาระน่ารู้จากนิทานขั้นตอนหรือกระบวนการที่ชัดเจนและเป็นระเบียบที่ใช้ในการแก้ปัญหาหรือทำงานบางอย่างให้สำเร็จ เรียกว่าอัลกอริทึม การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ Flowchart หมายถึงแผนผังแสดงขั้นตอนการทำงาน เป็นเครื่องมือแสดงขั้นตอน หรือกระบวนการทำงานที่กระชับ เข้าใจง่าย โดยใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน และใช้ข้อความสั้นๆ อธิบายข้อมูล ผลลัพธ์คำสั่ง หรือจุดตัดสินใจของขั้นตอน และเชื่อมโยงขั้นตอนเหล่านั้นด้วยเส้นที่มีลูกศรชี้ทิศทางการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการ ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงาน สัญลักษณ์เริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงาน สัญลักษณ์ทิศทางการดำเนินงาน สัญลักษณ์การดำเนินงานหรือการประมวลผล สัญลักษณ์การตรวจสอบเงื่อนไขหรือการตัดสินใจ สัญลักษณ์การนำเข้าหรือนำออกโดยไม่ระบุชนิดของข้อมูล สัญลักษณ์การนำเข้าข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์ สัญลักษณ์การแสดงผลข้อมูลทางเครื่องพิมพ์ สัญลักษณ์การแสดงผลข้อมูลทางจอภาพ หวังว่าทุกๆคนจะนำอัลกอริทึมไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ